ครับ สวัสดีครับ เรียบร้อยนะ มารอบนี้ก็มีปลูกเพิ่ม มีตัดหญ้าใส่ขี้วัว ผมฟางนะ ก็เรียบร้อย ไปดูบรรยากาศ จะกลับกันละ ตอนนี้ก็เวลา 9:33นะ นี่เป็นโซนด้านบน พี่นางสตาร์ทรถรอแล้ว ที่กับถนนนะ ต้นไม้ก็ได้ฝนไปหลายรอบแล้วช่วงนี้ฝนตกบ่อย ก็เจริญงอกงามดี วันนี้ก็ยังครึมๆอยู่ เมื่อคืนก็ตกไป ทั้งคืนนะ แต่ตกดินๆ ไม่ได้ตกหนัก โอเค อันนี้เป็นโซนข้างล่างละ ต้นขี้เหล็กเจริญงอกงามดีมาก ต้นใหญ่ เริ่มจะเป็นสวนกล้วยแล้วนะ ต้นกล้วยโตเร็ว อีขี้เหล็กปลูกตอนปลูกประมาณสัก 2-3 คืบ ปีกว่าๆโตเร็วมาก พวกนี้เพิ่งปลูกใหม่ แก่ ครับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อน ลมดีเลย